อิหยังกุ้ง
กุ้งวะ
เละเทะขึ้นไหมพี่น้องห้องนี้ โอ้
กุ้งนะ เอามา
คุณนะ
อือ
มีเต็นโดเต็นโดงครับ ขนาดไม่ได้ใส่เหยื่ออีหยังแม่เหยื่อปลาเนาะร้อยจะชื่อไหม
อืม
เออนี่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 
เยี่ยพี่น้องมึงเลย
เห็นเห็นเยอะเห็นเยอะ ทั้งบกหอยทั้งกุ้งมันอ่ะ อืม อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ มื้อนี้มากับลุงแหวงอีกแล้ว แต่ว่าคลิปนี้บ่ได้มาดักปลาซิวเด้อครับ แต่ว่า เฮามาหยังกับลุงแหวงทงให้ทงหน้านี่
ตรงไหนนะหาปู
มื้อนี้สิมาดักปูนาว่าซั่นว่า <laughs> ท่านแหวงว่า
ปูหน้า
เออมื้อนี้ลูกสาวมานำครับ กระเตงกันมาเลยมื้อนี้ เออ ยูทูบเบอร์พ่อลูกอ่อน <laughs> เอาที่เฮ็ดจังใดนั่นเอาหยังใส่เดี๋ยวพี่น้องไปเมืองน้ำกันครับพี่น้องครับไปไป เอา มาแล้วครับบัดนี้ลุงแหวงอ่ะ เอาหยังใส่เฮามื้อนี้
เงี้ยพี่น้องกิน
อีหยังนี่
ปลาหมอเทศ
ปลาหมอเอาปลาสดติ
ปลาสดนี่แหละ
เอาปลาสดใส่ให้ใส่ในรอบเป็น
เส้นในรอบนี่แหละดักปลาซิวนั่นนี่เดี๋ยวมันแข็งโพด
ดักปลาซิวเฮานี่ติ อ๋อเดี๋ยว ที่เอาอันปลาใส่เพชรเป็นเหยื่อติ โอ้ เอาเอาลองเมืองครับครั้งแรกแม่นบ่ลุงแหวงเนี่ย ครั้งแรก ครั้งลองลองลองครับนี่นี่ ลุงแหวงผมกำลังเอาเหยื่อไปละลายน้ำอยู่มันแข็งแห้งบ่นะ ที่ได้เอามา มัดเอาติใส่นี่นี่เลยเนาะ ครับครับไป เอาเอาอย่างนั้นเอาลวดติ
ลวดลวดลวด
ลุงแหวง อืม
ลวดก็ได้เสียก็ได้
มัด
มัด เข้าไปในผล นี่มองใส่มันนี่
อ๋อ เอามาห้อยติ
หอยเกี่ยวนี่แหละ
อืม เอาห้อยแล้วไปแล้วบ่ดิ โอ้ ลงน้ำปลาเขาจังสิเลยเนาะ
ปลาเก๋าลองเบิ้งพี่น้อง
ครั้งแรกครั้งแรกต้องลองมึงครับคลิปนี้ ครั้งแรกเด้อ ได้บ่ได้จังใดก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ไปเบิ้งที่หลัง
<laughs> ต้องลองมึงต้องลองมึง ปูนาบ้านเฮานี่ล่ะแดงๆนี่ล่ะ เอาไว้มักไว้มื้ออื่นเช้าที่เฮาค่อยมายาม
เงินเก่าพุ่นน่ะ
โอเคครับพี่น้อง ลองมึงจักมึงกันครับพี่น้องสิเป็นจังได อืม ใครอยู่อันมุงมันเขียวคือเขาเขาเนาะ อืมเอาจมไปเลยเนาะ
จมไปเลย
อืมโอเคเดี๋ยวแล้ว ฝุ่นอีลุงไปแล้วฝุ่นไปไปตามอีลุงไปเฮา เอา อีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง โอ้หอยเชอรี่ก็มีตัวนี้ นี่นี่ โอ้ อืม ปลางามเตะ เออเดี๋ยวเอาปลามาแลกปูเดี๋ยวเฮา โอ้จะบอกยังดอกลูกสาว อืมอืม เอา ลุงแหวงมัดแล้วไม้นี่ มังมัง นี่แหละครับ เอาปลาสด
เออหมองว่างๆนี่ละ
อืม นั่น นี่ลงแล้วนี่ หมองน้ำลงนี่อะเจ๊
กระดับลงอยู่แล้วหาปูนเขา
อืม อ่าวางไว้นี่ละ ไปครับพี่น้องอันสุดท้ายมื้อนี้จะอันลงแหวงเขา
ได้หกอัน
หกอันครับได้แล้วหาเนาะ
ลองก่อนหกอันพี่น้อง
เออมาลองมาลองลองเชิงมันก่อน ไปอันสุดท้ายครับพี่น้องบัดนี้
หาแนวกินบ้านๆเนาะ
เออแม่นครับ
หาปูไปอ้อม
เอาครับ หมายสุดท้ายแล้วบัดนี้พี่น้อง ลุงแหวงมัดแล้ว อืม หาหมองลงแล้ว โอ้น้ำไหลอยู่ตัวให้นี่ไหม
กินเลยตามสไตล์
เออ โอ้น้ำท่วมเลยนะ
ส่วนเยอะนี่ มันส่วนเยอะน้อย
เออ น้ำท่วมอยู่ โอเคเบิดต้นเนาะลุงแหวงเฮา ไปเรามืออื่นเศร้าพ่อกันเนาะพี่น้องครับ มายามน้องกันมืออื่นได้บ่ได้รุ่นน้องกันพี่น้องไปเฮา ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้า
Three, two, one.
อ่าอรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ หกโมงเช้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปพาพี่พาน้องมาเก็บรอบปูก่อนมื้อนี้ โอ้มีเสียงระนงระนาดอยู่วัดพร้อม <laughs> ไปกันครับผมลุงแหวงไปก่อนแล้วเอา โอ้บรรยากาศมันนี่เอิ่มครึมครับ เอามาเมืองครับไม้นี่เป็นจังไดเนาะ เป็นจังไดมีหยังบ่
อืมมันมีหยังพี่น้อง
บ่มีหยังเพิ่นปลายังเข้านั่น
มีหอย ปลาอยู่ยังยังอยู่นี่หอยปลานี่
โอ้ปลาเสือเข้าตัวนี้
ปลาเสือ
เอาดักนะดักปูได้ปลาเสือ เอา อืม ปลายังยังอยู่
ปลายังอยู่ ปูบ่มีบ่ปูนี่ก็ได้
ปูบ่มีปลาห้อยเข่า หอยเชอรี่เข่าก็ปลาเสือ
กินมันหมดละ
ทิ่มไปเลยติ
กี่รักกี่บู
มึงมึงมึง ปลาเสือ ปลาเสือห้าตัว ก็ไปว่าปลาเสือลายเดนี่เนาะ
ยามหน้าฝนปลามันหลาย
คันแม่นเอาปลาคันเอาเหยื่อนั่นเนาะ เหยื่อสูตรเฮาเนาะ
อืม
เขาคุกกะปิเฮานี่ที่เขาดีได้นี่
เขาดีเนี่ย เต็มเลย
มีแต่ปลาเสือว่ะพี่น้อง ไปไม้ต่อไม้ต่อ อ่ะ มาอีกพออีกไม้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 อีกไม้หนึ่ง เออ เป็นจังใดลุงแหวงเฮาไม้นี่
หอย
ฮะ
ยังหอย
หอยเข้า
อืม
มาดักปูเด้ไว้ดักหอย
เอากุ้งก็มีป่ะ
<laughs> กุ้งกุ้งฝอยเด้
อืมกุ้งฝอยก็มีเว้ย
อ๋อกุ้งฝอยเขาอยู่
อืม
ต้องแดงต้องแดงอยู่
อืม
แหม่คันแม่นใส่เหยื่อกุ้งนี่กุ้งเขาเด้นี่
เขาเนี่ย
ดักกุ้งบ่เฮา
หมูแดงดิ
เออ
ได้เงินแล้วหมูแดง
นี่นี่นี่มีกุ้งแล้วพี่น้องเอาละ บุ
หาแรงอยู่ติ
หาแรงอยู่นี่ อืม
พอได้กินติ
นี่ขนาดว่าได้ใส่เหยื่ออันนี้อย่างเดียวนี่ เนาะลุงเนาะ
ใส่ไป
ใส่แต่เหยื่อป่ามัน พวกนี้ปลาหอดบ่มีหยังเลยเนี่ย
ปลามีหยังกัดกิน
เออเหยื่อบ่มีหยังกัดกินเลย โอ้เขาคุกกะปิเฮาเนาะ เออ โอเคครับไป เอาละ ก็จะมี คลิปดักกุ้งฝอยดาวบาทนี่ พูดน่ะหลายตัวอยู่เด้
อืม
นี่ขนาดบ่ได้ใส่เหยื่อเด้นี่ ไปตัวเฮาใหม่ใหม่
ไปอยู่แล้ว ปูนะ
ไปเลยเดี๋ยวมึงลุงแหวง ได้กุ้งอีกบ่เฮา
อืม
เจ้าของหน้าเพิ่นครับ เพิ่นมาลกหญ้า
ไม่ได้ดูตอนหน้าแล้งไม่ได้ดูเลยว่ามีเปล่า
ได้กุ้งอีกดิ
กุ้ง
นี่
มีกุ้งเว้ยพี่น้อง
มีกุ้งเว้ยมีกุ้งเว้ย เอ
หาดักปูหน่อย
อ ดักปูนา ได้กุ้ง เอา
ไปย่าออกหรือไงน่ะ ไปย่าออกก็
อย่าออกแล้วมาซ่อมที่ถอนไหม
ซ่อม
มาสามเขา
อืมข้าวสวยเนาะปีนี้นะ
ยังทันอยู่
อืม
ข่าวมันยังอ่อนอยู่ไง
ครับยังอ่อนอยู่นะ สวยเลยข้าวพี่นะ
ทำสองหน
เออ
คนแรกเสียหมด
เออ
น้ำท่วม
ไอ้ลงอันนี้เฮา กุ้งจี อุ้ย ขนาดไม่ได้ใส่เหยื่อนี่นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
กุ้งนึงหอย
หอยกับเขาเอาเอาเอาที่ให้พี่น้องห้องนี่ เดี๋ยวนะครับพี่น้องนี่นี่นี่ เอา ก็ซ้ำบ่ได้เอาเหยื่อหยังใส่ตัวเนาะ มีแต่ปลาแหม่
อืม
นี่กุ้งฝอยเขาเฟย นี่ครับโอ้คอมเมนต์ใส่เหยื่อนี่ซ้ำไรนี่เนาะ โอ้ต้องมีต้องมีคลิป หา กุ้งฝอยให้พี่น้องเห็นแล้ววันนี้เนาะ นี่ครับได้อยู่เด้ โอ้เสียงปลาบ่อน บรรยากาศ ไปตัวลุงแหวงเฮาวันนี้ไปทางนี้จะอ่านเราเฮา
สองอัน
อีกสองอันครับ อ่ะพี่น้องมาฮอดแล้ว ตัวที่ย่างมาฮอด หญ้ากระไรพูด
พี่น้องเอ้ย
นี่ยังกุ้ง
กุ้งวะ
เละเทะขึ้นไหมพี่น้องห้องนี้ โอ้
คุณนะ เอามา
คุณนะ
อือ
มีเต็นโดเต็นโดงครับ ขนาดไม่ได้ใส่เหยื่ออีหยังแม่เหยื่อปลาเนาะร้อยจะชื่อไหม
อืม
ทางน้ำพร้อมเนาะลุงเนาะ
ทางน้ำพร้อม
ทางน้ำพร้อมครับนี่ อืม ใส่ปูนาได้กุ้งฝอยครับ หมกหอยก็ได้
ไม่ก็ได้
มึงมึงมึงคนน่ะ อุ้ย
อืมเด็กปนอีหลีนะ
เดี๋ยวปนอยู่ปนกุ้งเฮาหั่นนี่
อืม
ปนกุ้งอันกินกับอัน ต้มหน่อไม้เนาะ
อืม
อืม อันปลาตัวนั้นก็จักอิหยังดอกนั้น ลอยน้ำเด่นซื่อๆจริงตัวนี้
มันมาแก้แค้นพี่น้องกุ้งมาแก้แค้น
เออ เออได้นะไม่พี่น้องมึง นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะ เออนี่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 
พี่น้องมึง
เห็นเห็นเยอะเห็นเยอะ ทั้งบกหอยทั้งกุ้งมันอ่ะ อืม เอาเอาเอากุ้งก็เอาแล้ววะ เออน้องลุงแหวงเฮา ถือว่าได้ไปป่นอยู่นี่กุ้งนี่ ได้กุ้งฝอยไปป่นเหรอเฮากินกับตำบัก โอ้กินกับอย่างอ่อนต้มหน่อไม้โอ้ผิดโอ้ย ต้มหน่อไม้ ไปไป ยังหายัง
หอย
หลายผลแล้วน่ะ
ไข่หอยอยู่นี่
มีไข่หอยเนาะ
ใส่ไปใส่ระบุ บ่เห็น
หอยเชอรี่ มองในไข่กับอะไร กินต้นเขานี่จอมพะเยาะได้นี่เพิ่นนี่ อืม ไปครับ
ไม่ต้องการ ชาวนาไม่ต้องการ
เดี๋ยวอันสุดท้ายเราไปลุ้นกัน โอ้ยเหมาะเลยว่าลุงแหวงเราให้นี่เนาะ ทางต่ำนี่
นี่เริ่มแล้ว
มามามาไม้สุดท้าย เขาใส่ไว้เมื่อวานนี่น้ำเลิกๆไม่พี่น้องเขาเห็นด้วย
อืมกุ้งพวกเขา เขายังเขาไป
ปลาอย่างละเต้นดงๆอยู่ตัวเดียวนั่น
หมองนี้มีกุ้งนี่เนาะ
ให้นี่มันมีกุ้งมีอยู่ในตัวสองตัวนั่น นี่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 เห็นว่าแดงๆอืม
ตัวใหญ่อยู่
โอ้ หมายสุดท้ายบ่ปานใดบ่ได้เลยล่ะ อืม
ตื่มกัน ตื่มตื่มกันสองสามตัว
อืมตื่มกันไป อ้าว ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถือว่าบ่ได้ปูก็ได้กุ้งแล้วไปวันนี้ นี่ นี่ครับ กุ้งฝอยกุ้งฝอย งามงามงาม โอเคครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่มึงจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหากุ้งฝอยไปฝากพี่ฝากน้องโดยเต็มโตบัดนี้โอเค หุงหมองมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดติดตามให้ครับ สวัสดีครับ